เอาละค่ะ เสร็จตั้งโต๊ะแล้วนะคะ วันนี้ ผัดพริกแกงกึ่งกึ่งแกงคั่วนะคะ อันนี้กึ่งกึ่งนะคะ ป่าป่าคั่วๆตามสไตล์ ของมนนะคะ อันนี้ก็ยำปลากระป๋อง วันนี้นึกอยากกินค่ะ แล้วก็ไข่เจียวใส่ หอมแดงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้าวมน ข้าวลูก นะคะ เท่านี้ค่ะ แค่นี้กินได้ทั้งวันนะเนี่ย อันนี้จานเริ่มเลยนะคะได้ทั้งวัน ตอนนี้ผลไม้ถูกนะก็มีชมพู่เอ้ยไม่ใช่ชมพู่เป็นมังคุดนะคะ มังคุดแพงถูกมากตอนนี้เอ่อประมาณห้าโลร้อยนะคะ ถูกมากทั้งทั้งซื้อทั้งกินทั้งแจกประมาณนี้นะคะ ก็หน้าไหนผลไม้หน้าไหนที่มันเอ่อ ไม่แพงมากแล้วสมราคาก็กินได้เต็มที่ค่ะตอนนี้ เพราะ เดี๋ยวนี้ผลไม้อยู่ในเมืองไทยหมดนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ คนไทยได้กินเต็มที่เลยนะคะ ช่วงนี้